สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยูครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับผม ชีสบอลกับเฟรนช์ฟรายนะครับผม dip ชีสนะครับผม มาครับผมอดใจรอไม่ไหวแล้วครับไปลุยกันเลย ขออนุญาตใช้มือครับ อืม อร่อย อืม อร่อย มาครับลองชีสบอล นี่ครับเน้นๆเพื่อนๆ เน้นๆเน้นๆ เป็นไงบ้างเพื่อนโอ้ผมฟินมากๆเลยครับผมเป็นของที่ผมโปรดปรานมากๆเลยครับผมมาครับมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมโอ้ผมมีความสุขมากๆเลยครับผม ครับผมขอตัวก่อนนะครับน้องหลานครับ จังเลย บ๊ายบาย